ตักเบาให้เหลี่ยมไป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 
วันนี้ อากาศมันร้อนไวรัส ไวรัสโค
ขาสูง
โควิด
โควิด
โควิดอ่าสิบเก้า
มาแรงครับ
มันมาแรงเลย ไอ้การแสดงเขายุติเลยพาช้างมาลุบ
เออจะกลัวจะกลัวจะกลัวมายิงเลยจะกลัวจะกลัว
มาลุบอันนี้นะ
บนสูง ตักบนเว้ย
ไอ้มาลุบ
ตักเบา ตักเบาเว้ย
ไอ้ลุบ
เออเอาว่าตัก
ไวรัสเลยเอาช้างมาเล่นน้ำไม่มีนักท่องเที่ยวครับ
ไอ้เฮา ตักบนสูงเบา
มางมหอยกิน
ตักบนสูงเบาตักบนสูงเบา
อากาศมันร้อน
ตักบนเบาตักบนสูง
ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี นะครับที่
บนสูงตักเว้ย
ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดแชร์
สูงเบา เออตักบนสูงเบา
ถ้าไม่กดติดตามก็กดไอ้ปุ่มอะปุ่มโทรศัพท์
บนสูง บนสูงเบา เบาดิ
เออ
โวเดอร์มองให้โวโวบ่เคยเกิดมานะ
อันนี้พายน้ำโชคกับพายหมอ
ยอดทอง
พายยอดทองเหรอ
ยอดทอง
ยอดทองกระบอม
ความชื่อยอดชาย
ไอ้ ควานมาชื่อไอ้หอย
ยอดชาย
ชื่อไอ้พลายหอย ผมอยากกินหอยวันนี้ มันไม่มีแขกไม่มีเงินใช้เลยครับ โรคระบาดปางเขาก็ปิดไม่มีเงินค่ารถ
เออจะกลัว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 เออจะกลัวเอ๊ะ
แต่พี่ไอ้ยกโลดไอ้ยิงบ้ายิงอย่าเต้นปลาไม่เหรอ
อะดึงกันละคือล่ะดึงกันละคือล่ะเดี๋ยวล่ะ
ไอ้เต้นปลาไม่เหรอจะดึงบุญจี
ตักบนสูง ตักบนสูง
โอ้มาก็ได้ด้วยคือ
เออจะกลัวจะกลัวไอ้ที่แกได้ว่ามันจะกลัวมันพิจารณาอยู่ไหม
เอา ไอ้คือ คือกินนี่โผล่ได้คือ
แต่แบบเออ
คือเต้พอทิ้งแท้คือเจ้าจะไม่ซบไม่ปลาเลยได้คือ
เอาดิเอา
ก็รออาจารย์ดึงว่าเราไปเนี่ยอะไร
เออฮะกระดาษใส่รู้สิเบียร์เนี่ย ไอ้หอย
หอยฮะมักหอยเนาะนุไอ้มักหอยขนาดนี้
โวอ้อได้โวอ้อบีให้แซงก็ได้นี่
อ่ะดึงก็รอ หอยน่ะจะเข้าใจมั้งกับคนมาหาหอย ดึงจะหอยกันแล้วถูกไหม
ยอเพลโวลงไป
ช้างมีอยู่
สูงมั้ย
สามสายพันธุ์มีช้าง
เอา
อาช้างพังช้างพลาย ช้างเอเชียแล้วก็ช้างสีโด
อืมก็เสียจุดเลย
อันก็ไอ้เต้นในกุ้ยเหรอ
แฟงมือลาโชสุดยอดเลย ไหน
พลังลอยดาบุย
มาไปมาไป
ป๊อบเราตัวน่ะบุญเสียงดา
อืมควักสอบถูกเลยเนี่ย
หันต่ำเลยคิว
สอบถูกเลย ฮะตามหน้าที่ปุ๊ปุ๊เลย
ก็อาจจะเลย
เออฮะปุ๊ได้มันปุ๊ปุ๊ที่เร็วตัว
เดี๋ยวใต้เดี๋ยวตัว
มันปุ๊ปุ๊กันที่เร็ว
ไม่ไต่หาล้วนพอใต้เลยแน่เนี่ย
โอ้ก็ได้แค่ย้อย
ฮะ
อะย้อยเรือมัว
เด่น
เอ๊ะโวจัว
อีแกนมาไม่น่าเอง
โพละบ่
ฮะ นั่นแกนเอง
โพละบ่
ฮะ
โพละบ่
ลอยลอย ใส่มั้ยหอย
อ่าท่านใดอยากต้องการมาท่องเที่ยวก็มาได้นะครับหมู่บ้านศาลาหมู่สิบเอ็ดตำบลกระโพ
ท่องเที่ยวอะไรแม่งเราไปโลกเลยแล้ว
อำเภอท่าตูมนะครับ
จับลง
มีโลกนี่แหละก็ไม่ได้ว่าอะไรกับโปรโมทบ้านตัวเอง ให้ภาษาไทยโดยหมอเจอตุง
คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ
หมดลูกเปล่า
เออบอกกับโว้อยู่ว่าตอนเถอะบอก